โควิดระบาดหนักมากนะคะ หนาวเนาะ
อิหยัง
โควิดระบาดหนักมากนะคะ ตอนนี้ บ่มีหยังสิเว้าหลายนะคะ นอกจาก
กับเมียกู
เป็นกำลังใจ
Come on.
ให้กันและกันนะคะ หนาวอ้ายสติ๊กน้องบีหนาว
Come on.
เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะมื้อเจ้าขาในช่วงโควิดแบบนี้ ซึ่งตอนนี้นะคะโรคระบาด ระบาด ระบาดคักระบาดแน่
ผัวกับเมีย ผัวกับเมียอยู่บ้านเป็นโควิดทั่วไทยแลนด์ทั่วโลกเด้
ระบาดอีหลี นะคะ เออเขา
อยู่บ้านล็อกดาวน์อยู่บ้านเด้
ล็อกดาวน์อยู่บ้าน
เออ
นะคะมื้อเจ้าขา ก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดเนาะสวัสดีค่ะ
เมียเนาเด้อ
กูบ่ได้หนาว
มึงบักเนา
เออกูบอกหนาวก็ได้
มึงบักเนาหา
ไม่มีงานทำนะคะ
กับเมียกู
ก็เลยจะต้องมาไลฟ์บ่อยๆหน่อยนะคะเนาะ
เอ๊ะระวังหีเนาเด้
ฮะ
ระวังหีเนาเด้อ
วะ คันย่านกูหนาวคักปานนี้ก็ไปเอาผ้าห่มมาโหลดไป กูนผ้าห่มอยู่บ้านไปเอาเด้อ
กดกูเป็นฮอนเด้
แย่มากเลยพี่กลับบ้านก็ไม่ได้คือกัน
Love you เด้อ
นะคะ เออ เอาละ
หอมเมียเด้อ
ไปหอมผู้สาวให้กำลังใจผู้สาวขึ้นไป
เออผู้สาวบ่มีหีบ่มีเลือดอยู่หีเด้ บ่มีปาก
อย่าเว้า เขาเว้าพื้นโควิดกันอยู่
บ่โควิด
เออ
มึงบอกอีหยังระวังเด้อ
เออ
มึงบอกเจ้าระวังอยู่บ้าน
บอกให้เขาเจ้าระวังนั่นแหละ
บ่ออกบ้าน ออกบ้าน
ตอนนี้คือนางบีกำลังโรแมนติกอยู่ที่บ้านนะคะเจ้าค่ะ จุดเทียนค่ะ จุดเทียนเวียนวนนะคะ
บ่ออกบ้าน
จุดเทียนเห็นไหม
อยู่บ้านบ่ไปไส
บ่ต้องไปใส่อยู่บ้าน
อยู่บ้าน ออกบ้านไปซื้อ
ออกจากบ้านก็ต่อเมื่อไป
ข้าว ข้าวกับข้าว
ซื้อกับเขาเท่านั้น
หนึ่งวันหนึ่งอาทิตย์เด้
หนึ่งอาทิตย์หนึ่งมื้อ
หนึ่งอาทิตย์หนึ่งมื้อ
เออ อ้ายสติ๊กบอกว่าให้ออกจากบ้านหนึ่งอาทิตย์หนึ่งวันพอ
ครับ ไปหาหมอโอเค
ไปหาหมอได้อยู่ว่าซั่น
ครับ
สติ๊กมันคือเฒ่าแท้
ไปสิ กูบ่เฒ่า กูโหล
โอ้ยบักหลอ
มึงบอกกูโหลมึงบอกกูบักโหลหลาย
แย่ค่ะตลาดปิดของก็ขายไม่ได้ เนาะ
อิหยังนี่
อิหยัง
ผู้ใดอยู่บนที่นอนกู
บ่มีผู้ใดอยู่บนที่นอนดอก โอ้ยมึงก็มาหอมใส่หูกูโพดดอก ก็สิหอมก็หอมคักหอมแน่มาสืดเอา ล้มเข้าหูเว้ย
กูไปหาลูกก่อนมึงอยู่กับกูอยู่บ้านกู
เออ
ผัวบอกเป็นโควิดทั่วโลกทั่วไทยแลนด์ ทั่วเมือง อยู่บ้านกับกู มึงอยู่กับกู
จ้า
มึงกดกู
อ้ายสติ๊กมึงว่าสิไปออกกำลังกายอ้ายสติ๊กไปออกกำลังกายไป
ไลฟ์สดก่อน
ไป
เว้ากับนางบีก่อน
ยอดขายวันละ 30,000 เหลือวันหนึ่ง 5,000 อดทนเอาค่ะเอี้ย
30,000อิหยัง
30,000 บาท
30,000 บาท
She said before
อืม
she can sell the stuff in the market
อือฮึ อือฮึ
30,000 baht per day,
อืม
but now she only can make like 5,000 per day.
เออ
แต่ก็ยังดี
เจ้ายัน
ที่ยังมีรายได้เข้ามานะคะกะที่ยังมีอันนี้เข้ามาค่ะ
อ้ายสติ๊กมีเพลน
จะปิดตลาดแล้วนะคะ
ขายออนไลน์โปรดักต์นางบี ดีบ่
ดี
ดี
มาขายกับน้องบี
ขายกับนางบี
ลูกค้าญาติกันเอาอยู่นี่ ค่ะ
What's wrong with that?
อ้ายสติ๊กอหย่างนี้
อีหยังนี่
is แก้ว
Girl?
Yes.
I don't know.
อ้ายสติ๊กมีลูกจากคน
มี what?
มีลูกจากคน
19 19ลูกหมาอยู่บ้านนี้
19 นะมันหมา
ครับ เออ
คน is mean human.
อ่าขอโทษสามลูกสามนางบีมีลูกสาม
อืม
กับอ้ายสติ๊ก
อืม
ลูกนางบีเป็นลูกกู
จ้ะ อยากกลับไทยก็บ่ได้กลับพี่ใบอ้ออดทนเอา
เออ นางบีมีลูกกับผัวเก่า
อดทนเอาจ้ะ นางบีมีลูกกับผัวเก่า
ครับ อันนี้แม่นอิหยัง
เจเนตพาเยเนตพามา
บ่แม่น
แมนนี่ I clean for her before.
I cleaned Jingles yesterday with that the ribbon.
ทั้งหมาทั้งคนเนี่ยตัวสนะ
เออนางบีมีลูกสาม
ไอสติ๊กเรียกน้องหญิงหน่อย
กับผัวเก่า
ไอสติ๊กเอิ้นน้องหญิงแน่
กูเว้าก่อน
บอกว่าหยัง
บอกมึงมีลูกสามกับผัวเก่า
มีลูกสามกับผัวเก่า
ครับ เป็นลูกกู
เป็นลูกมึงคือกัน
เป็นลูกกูด้วย
โอเค
เออ
เป็นลูกอ้ายสติ๊กคือกัน
ครับ
เป็นอย่าง
กับนางบีมีลูกอีก
นางบีมีลูกอีก
ปีหน้า
ปีหน้า
กับผัวใหม่เป็นกู
ผัวใหม่นั่นก็คืออ้ายสติ๊ก
กับกู กับผม
เออเออ
มีลูกกับผมเด้อ
ครับ
มึงมีลูกกับกู
เว้าดีๆ
มึงมีลูกกับผม
คันสิเว้ามึงบ่ต้องผม
คุณมีลูกกับผม
เจ้า เจ้า
คุณมีลูกกับผม
เออ พุ่นพุ่นเวลาเว้าหันไปทางพุ่น
มึงมีลูกกับกู
มึงปากบ่ดี
มึงมีลูกกับกู คุณช่วยมีลูกกับผม
เอ้ยอะ
เมียกูมีลูกกับกู
นางบีเป็นลูกสติ๊ก เอื้อยพันธิลาแมนค่ะ
เนาะ บ่แม่นมีเจ้าบอกอ้ายสติ๊กเป็นลูกนางบีเป็นแม่
ผู้ใดมาว่า แม่กับลูกอยู่ไสเขาสิสีกัน
หืม
บ่มีดอก
บ่มี
เว้าไปเที่ยวทีบทั่วแดน เออ
อ้ายสติ๊กอายุ21 29
ฝนตกบ่
ฝนตก
โอ้ยฝนอยู่ในนี่บ่ได้ตกอีหลี อ้ายสติ๊กน่ารักกับพี่บีวันนี้ไม่ด่านะคะวันนี้ไม่ด่าค่ะ
ขอบคุณดอ
Today we not gonna ด่า
ครับ
โอเคบ่
มึงบ่ดักกู
แมนมึงอย่าเฮ็ดให้กูด่า
กูบ่อยากมึงดักกู
มึงอย่าเฮ็ดให้กูด่าคันบ่อยากให้กูด่ามึง
มึงบ่ดักกู
มึงก็อย่าเฮ็ดให้กูด่า
มึงบ่ดักกู
เออ อย่าเฮ็ดให้กูด่าก็แล้วกัน
มึงโง่ดีๆกับกู
มึงก็เฮ็ดดีๆกับกู
มึงโง่ดีๆ เย้มึงโง่ดีๆกับกู มึงบ่ดักกู
มึงอย่าเฮ็ดให้กูด่ามึง
มึงบ่อยากดักกู มึงโง่ดีๆกับกูก่อน
นางบีกับอ้ายสติ๊ก ยังบ่มีลูกนำกันบ่
มึงบ่อยากดักกู มึงโง่ดีๆกับกูก่อนนาน
มึงเฮ็ดให้มึงบ่อยากให้กูด่ามึงมึงต้องอย่าเฮ็ดให้กูด่ามึง
มึงระวังเด้อ กูด่ามึงแหละ
<laughs> กูด่ามึงแหละว่าซั่นอ้ายสติ๊กยิ้มให้กล้องแน่ เฒ่า มึงเฒ่า
บ่เต้า
มึงเฒ่า
บ่แม่น
เฒ่าอีหลีเด้
Because it's your โทรศัพท์เกเป็นโทรศัพท์มึงเฮ็ดจั่งซี้
โทรศัพท์กูเฮ็ดให้มึงเฒ่า
เออ
มึงแนมขึ้นดู กูว่าแม่นหมา
ไปโบท็อกซ์นี่เด้อ
ไปโบท็อก
นางเบียกมึงอยากกูโบท็อกซ์
สมควรที่สิ เออ
เป็นหยัง เป็นหยังมึงบ่โบท็อกซ์
ก็สิให้จะให้นางบี hardcore ตลอดเวลาโอ้เจ้าขา ก็บ่แม่นปานนั้นเฮ็ดอีหยังเยอะ เนาะ ก็บ่ได้สิ hardcore ตลอดสติ๊กไม่ได้ทำให้ด่าก็ไม่มีเรื่องที่จะด่านางบีก็ด่าไม่เป็นพาดคอกูโลดพาดคอกูโลด
อิหยัง
ขาน่ะ พาดคอกูโลดเฮีย
No กูบ่เว้า มึงเว้าบ่ดีกับกู
กูเว้าอย่างบ่ดี กูเว้าความจริงมึงรับบ่ได้
ปากกูหอม
ไปกินน้ำไปกินน้ำ
No ไปกินข้าวก่อน
เออไปกินข้าว
มึงอยากกิน
อยากเก่ง คือจังน้องบีจังเลยอยากเก่งอยากเก่ง นางบีเองก็ฝึกฝนได้เอื้อย นางบีฝึกฝนค่ะ ความเก่งนะคะความเก่งคนเราฝึกฝนกันได้ค่ะ บางคนนะคะไม่เคย บ่เคยเห็นอีหยังมานะคะแล้วพอเห็นคนที่เขาประสบผลสำเร็จนะคะแล้วบอกเขาว่า แล้วพูดกับตัวเองว่าเราเกิดมาไม่ได้โชคดีเหมือนเขาฮะนะคะ บอกว่าเกิดมาไม่ได้โชคดีคือเขาบอกว่าเกิดมาเขามีวาสนาในมีบอกเลยนะคะว่า ตัววาสนาและโชคชะตามันเป็นยังไงคะ นางบีถาม เราสร้างเองต่างหาก เขาสร้างเองค่ะ โชคชะตาวาสนา ไม่มีใครสร้างให้เรา ไม่มีหรอกค่ะ เกิดมาแล้วมีวาสนาไม่นางบีบอกเลยนางบีอาจจะเป็นคนที่มองโลกและอยู่กับความเป็นจริงมากกว่า นะคะ นางบีอาจจะไม่ใช่สายมูจ๋าจังสี่นะคะเจ้าเนาะเพราะว่านางบีเป็นคนที่มองโลกบนความเป็นจริง และนางบีค่อนข้างที่สิแบบว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะเป็นไปตามที่เราคิดและเรากระทำเสมอๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารอแต่โชคชะตาวาสนานะคะ ชีวิตนี้คนเฮาคงสิบ่ต้องเฮ็ดอีหยังดอกเนาะคงสิรอแค่ ฟ้าประทานให้แม่นบ่ พี่อยู่หาดใหญ่น่ากลัวมากค่ะ พี่นางฟ้าไร้ตัวตนสู้ๆนะคะ ติดตามค่ะชอบดูขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจ๊หญิงรถนอนยังชอบหญิงรถตีเอื้อยโอ้ยจะสิมักติงรถตีเอื้อยนี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ค่ะนี่ เห็นบ่ ใช่ค่ะน้องบีเก่งมากๆ ชอบเจ้ามาดูมีแรงบันดาลใจมากขอบคุณหลายๆค่ะ เอื้อย ขอบคุณหลายๆค่ะ มันก็ต้องยังสี่แหละ สู้ไปน้ำกันนะคะ สู้ไปด้วยกัน บ่สู้กับบ่ฮู้นะคะแม่เจ้าค่ะ คนเฮาเกิดมาน่ะจะต้องรู้จักมีเป้าหมายของชีวิตค่ะ ในอดีตนะคะ อดีตที่ติดลบสำหรับนางบี แล้วนางบีมาอยู่จุดนี้ได้นะคะ เจ้าคิดว่านางบีสิมาอยู่จุดนี้ได้บ่ถ้าเกิดว่า ในวันนั้นนางบีไม่มองเห็นอนาคตของตัวเอง และไม่ลงมือทำก็คงสิอยู่จุดนี้บ่ได้หรอกเนาะก็คงสิมาเป็นนางบีอ้ายสติ๊ก ก็คงสิบ่เป็น BEC แบรนด์คงสิบ่มีน้ำปลาร้าบีนัวนะคะ ถ้าในอดีตนางบีไม่กล้าที่จะตัดสินใจ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะบ่มีมือนี่แน่นอนค่ะ เด้อ บ่มีมือนี่แน่นอนค่ะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวที่ให้เบิ่ง ก็ค่อนข้างที่จะโรแมนติกหน่อยนะคะ นี่เลย นี่นะคะพระเจ้าค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะโรแมนติกหน่อยนะคะ สำหรับตรงที่ อันนี้จะเป็นมุมเล็กๆนะคะ มุมอ่านหนังสือของนางบีนะคะพระเจ้าค่ะ มุมอ่านหนังสือของนางบีอีหยังประมาณนี้เด้อค่ะเด้อนี่เลยค่ะ จะมีเทียนหอมนะคะ ก็จะมี ผลงาน product ของนางบีเองนะคะมุเจ้าค่ะจะมีโกโก้จะมีกาแฟนะคะ ก็จะมีดวงจันทร์ค่ะ ดวงจันทร์นี่ดวงจันทร์นะคะ มันอาจจะนางบีเปิดไฟไลฟ์สดนะคะ มันก็เลยอาจจะดูสว่างไปหน่อยนะคะ อาจจะแนมบ่เห็นอย่างไร อันนี้ผัวค่ะผัว อันนี้ผัวนางบี <laughs> นะคะ ดูพี่บีแล้วไม่เครียดเลยค่ะ บางคลิปก็นอนยิ้มคนเดียวเวลาพี่บีไลฟ์คลิปตลกตลกกับหญิงโรสขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะ ตาหักตาหักเนาะอีอย่างนั้นไอ้ มึงนี่ก็เฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดนเด้บักฮานี่แหม
นางบีมักจับหมี
มึงกูหูว่ากูมัก
นางบีมักจับหมี
นางบีมีลูกป่ะจ้าพี่บีมีลูกแล้วค่ะ3 คนนะคะ ฉีดวัคซีนเปล่าคะฉีดค่ะถ้ามี
รักกูหลงกูรักกูหลงกูนางบีเฮ็ดจั่งซี้
นางบีเฮ็ดจังได
รักกูหลงกู
เอาไหม เบิ้งไอสติ๊กค่ะ
นางบีเฮ็ดจั่งซี้
อุ้ยรถวีวอไปไหนมา
<coughs> อิหยัง
รถ ambulance ไปรับใคร เขาไปส่งโควิดเหรอ เขาไปส่งคนติดโควิด เลี้ยวดูเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเออแน่นอนแหละไม่งั้นก็มารับอีดำ
รักกูหลงกูรักกูหลงกู
ถ้าไม่ไปคลอด
Go there
ลูก
in that side.
ถ้าเกิดว่าเขาออกมาตอนนี้เอยอีกไม่เกิน5 นาทีเขาออกมาแสดงว่า อีดำคลอดลูกแต่ถ้าเกิดว่าเขาเข้าไปนานหน่อย แสดงว่าเขาไปส่งคนที่ติดโควิด นะคะในหมู่บ้านนางบีก็มีนะคะมือเจ้าขาคนติดโควิดเขาเลี้ยวไหมอ่ะเดี๋ยวดูก่อน
ระวังเด้อ
เขาเลี้ยวหรือเขาตรงแก้ว
อิหยัง It's go already.
โอ้เขาตรงไปนั่นแหละมาส่งคนติดโควิดค่ะ
How you know?
Because it's someone the big boss just tell
To who?
in the morning.
It become now?
No, have someone that they have COVID, they in the our village.
อืม
เออนะคะมีเบิร์ดค่ะ
รักกูหลงกูรักกูหลงกูน้ำมันควยรักกูหลงกูรักกูหลงกูอยากปัวเป็นอ้ายสติ๊กเด้อ
ผัวนะรักกูหลงกูว่าซั่น
นางบีเฮ็ดจั่งซี้ รักกูหลงกูรักกูหลงกู
เออ
น้ำมันกล้วยอ้ายสติ๊ก
น้ำมันหัวโขยอ้ายสติ๊กว่าซั่น
รั กกูหลงกูรักกูหลงกู
รักกูหลงกูนะคะ
บารมีฮีรักกูหลงกู บารมีหัวกูเก่ง
โอ้ยนอบักหามึงเอ้ย นะคะคืออันนี้บรรยากาศนะคะมุจขาบรรยากาศบ้านนางบีตอนค่ำคืนนะคะอ้ายสติ๊กทั่วทิศทั่วแดนอีหลีได้บักฮานี่ก็ได้เดี๋ยวนางบีพาไปดูบรรยากาศบ้าน อ่ะเดี๋ยวนางบีบ้านอยู่ข้างนอกสุดนะคะมุจขาก็เลยเอ้ยบ้านอยู่ก่อนทางเข้าหมู่บ้านนะคะนางบีเองก็จะรู้นะคะ การเคลื่อนไหวนะคะของชาวบ้านเป็นยังไงค่ะคือไม่ได้สอดรู้สอดเห็นนะคะแต่ว่าไม่ได้สอดรู้สอดเห็นค่ะแต่ว่า พอดีอยู่หน้าหมู่บ้านก่อนทางเข้าหมู่บ้านนะคะแก้ว เป็นอย่างไฟมองนี่คือบ่เปิดบ่ได้บ่
For me, it's not linked to anything.
เออเนี่ยค่ะ ทางพูดนะคะครัวอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยว นี่ ป๊าดบักสติ๊กตากผ้า
เออ
บักฮาเมือง
ขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้าจังไดฮะนี่
คือตลาด
เฮ็ดคือตลาดอีหลีกูสิให้ข้าเจ้าเบิ่งบรรยากาศบ้านกูเดี๋ยวจะน้อยลงเนรถ1669มากูสิบอก
มึงไปไส
กูสิ จอดถาม
Oh my God, no กูบ่ไป
ได้อยู่มึงก็อย่าสิปอดหลายบักภาค
ไม่ ไม่
นี่ค่ะเมื่อเจ้าขาคือบ้านนางบีนะคะอยู่ทางเข้าหมู่บ้านนะคุณเข้าใจไหมคะว่ามองไปมืดๆนั้นคือถนนใหญ่นะคะถนนหลวงของแผ่นดินถนนหลวงแผ่นดินค่ะมือเจ้าขาและอันนี้จะเป็นออฟฟิศนะคะบักสติ๊กมึงเอาผ้ามาตากหาพ่อหาแม่ตีข้างหน้าจังซี่โอ้ย
รักกูรงกูรักกูรงกู รักกูรงกูรักกูรงกูเมียกู รักกูรงกูเมียกู
ไปยืนรักกูหลงกูอยู่เมืองนั้น
รักกูรงกูรักกูรงกูบารมีฮีมหาบารมีหัวโกยเก่ง
เบิ้งมันเห็ด เออไปหาบารมีหัวโค้ยมาสั่น โอ้บักหามึงเอ้
รักกูรงกูปุสาวนีมาบารมี
ย มึงไปเอาผ้าลงไปอยากอายเขา
หัวโกยกู
บ้านมึงอยู่ไทยหมู่บ้านเนี่ยกับใครอยู่ทางเขาหมู่บ้านหมู่เขานี่แหม มึงมาอยากอายเขาตี
รักกูรงกูรักกูรงกูอยากปุสาวนีฮักกูกับบารมีหัวโกยกู
มึงนี่ก็จะมารักกูหลงกูอยู่แต่ตรงนี้แหละเนาะ
มึงไปใส่ ไปกินข้าวไปอยู่ปุ่น
พวกกูละงึดหลาย
หิ
บ้านหลังแรกเลยค่ะแมนค่ะบ้านหลังแรกเลยเนี่ยค่ะคือเดี๋ยวเนี่ยมายืนทำอะไร
วข้าวโด หิวข้าวนางบี
นางบีนี่มายืนดักรอเขานะคะ มายืนดักรอรถ1669ค่ะ ไม่ตะกี้นี้เขาเข้ามาส่งคนที่ติดโควิดนะ
เอ๊ะ อีก
ใช่
อย่างนี้
ตะกี้นี้รถเข้ามาส่งคนติดโควิดคุณได้อะไรอ่ะ
สติ๊กสเต็กสเต็กไข่สติ๊ก
คุณได้สเต็กมาส่งสติ๊กเหรอคะ
ดิฉันฆ่าหมาตัวที่สมบูรณ์ที่สุดเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อมันนั่งอยู่ตรงนู้นค่ะคุณพูดผิดแล้วค่ะ
No have rosemary no this beef steak you can put more salt
โอเดตกินแล้ว อย่างนี้ Thank you
ค่ะ
ขอบคุณโด
มี
มิ
อย่างนี้
<laughs> มีร้านสเต็ก
สเต็ก
เอ้ยเนาะบิดตัดสเต็ก
มาไปอยู่บ้าน
เออไปไปย่างเข้าไป เออเออ ไปไปไป
มึงบ่กิน
หืม หืม
อดนางบี นางบีบ่กินกับกู
บอ
โอเดตกินแล้ว
โอเคพอกิน beef เด้
เป็นหยัง
สติ๊กมีเขียง
โอเด็ดบ่กินเนื้องัวเด้กินแต่เนื้อโคย
แม่นอันนั้นถูกต้อง
มึงหูบ่
บ่
เดี๋ยวไปปิดประตูเนี่ยแม่ เออนี่แหละเจ้าค่ะ ออฟฟิศนางบีออฟฟิศน้อยๆ นะคะออฟฟิศเล็กๆค่ะ
Thank you.
บ่ใหญ่ ส้มนี่กับนางตอบข้อความหัว จุ่มกันอยู่นี่
I go get rice, love. I come back.
ป๊าดไอสติ๊กโอ้โหสติ๊กสแต็กสเต็กนะคะ ป๊าดไม่กอดกินสเต็กกับเขา สุดยอดหลายค่ะ อือหือ กินสเต็กกับข้าวเดี๋ยวให้ดูนะคะเจ้าขาเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ ว้าวกับข้าวอ้ายสติ๊กนะคะนั่นก็คือสเต็กค่ะแล้วก็กินกับข้าวด้วยนะคะไม่ธรรมดานะคะ สติ๊กสเต็กสเต็กค่ะ
อืม
ว้าวนะคะอันนี้นี่เขาเฮ็ดจังซี่ยังโง่เด้อเขาเฮ็ดจังซี่เด้อยังโง่ นี่
I should put the rice on this.
นี่ยับจังซี่นี่ว้าวนะคะกินเนื้อแพงด้วยนะคะอันนี้600 บาทนะคะสติ๊ก
600 บาท Oh my god.
อย่า oh my god my god เถอะ
เป็นหยังเป็นจังซี่
เป็นอย่างคือแพงจังซี่ เอาก็มันบ่ถึกเนาะมันก็แพงแล้วบาทนะคะพระเจ้าค่ะโกโก้เท่าไหร่คะโกโก้290ค่ะนี่เลยนั่นนั่น ว้าวว้าวว้าวโอ้โห โอ้ยยะสุดยอดมากเลยนะคะอ้ายสติ๊กนี่คือที่สุด ว้าวนะคะนี่เลยค่ะเอาข้าวล่าสุดเอาข้าวออกจากจานใส่เขียงนะคะ ล่าสุดอ้ายสติ๊กเอาข้าวออกจากจานใส่เขียงนะคะแล้วก็ได้ทำการกิน
Oh my god, you buy this 600 บาท
600 บาท
How come? มาจากไส
มาจากออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
เนื้อมาจากออสเตรเลีย
แพงเด้
แพงแม่นบ่ ปาด แซ่บบ่
หืม
ครับทำไม แซ่บบ่อ้าย
ไม่เป็นไร
แซ่บหลายปานใด ระหว่างสเต็กกับเมียอันใดแซ่บกว่ากัน
สเต็ก
ฮะ
สเต็ก
บักสติ๊กนี่มึงบอกว่าดีอีหลีเด้ มึงก็บอกว่ากูแซ่บกว่าสเต็กก็ได้แหละ อยากเห็นบ้านนางบีกันอยู่นี่เด้นางบีนั่งอยู่นี่เด้เว้าอยู่นี่เด้
อยู่ฝรั่งเศสกินข้าวจังซี่
อยู่ฝรั่งเศสกินข้าวจังสั้นอยากเห็นบ้านหลังไหนคะ
หืม
Someone said want to see my house อยากเห็นบ้านหลังใดเอ้านางบีถาม <laughs> อยากเห็นหลังใด <laughs> กินเข้าไปไอ้กินนั่นแหละค่ะ คนเทพกินสเต็กกับเขาได้ด้วยเอาอีหลี
หืม
กินสเต็กกับเขาบ่ธรรมดานะคะคุณเจ้าขาสามีนางบี นะคะขันบ่แม่นจังซี่กับบ่แม่นนะคะเนาะ สามีนางบีอ้ายสติ๊กนะคะกินข้าวกินสเต็กกับข้าวค่ะ
เออเป็นหยัง
เฮ็ดได้คือเขาบ่
You wanna กินกับอีหยัง
หืม
มึงอยากกูกินกับอีหยัง
ปกติกูก็เห็นเขากินแต่เนื้อซื่อๆกินแต่สเต็กซื่อๆกูไม่ได้อยากกินกูบอกให้ฟังซื่อๆกูสิกินได้จังไหนสติ๊กกูกินอันโตลดหิวไปตะกี้นี่
กินสเต็กกับอีหยัง มึงอยากกิน
เนาะ กินข้าวกับอีหยัง
กับเมีย
เอานั่นแล้วคำตอบ ถามอีกเทื่อนึงดูกินข้าวกับอีหยัง
กับข้าว กับนัว
กินข้าวกับเมียพะสันคำตอบเอ้ยเนาะ กินได้สุยางค่ะไอสติ๊ก
ข้าวกับเมียกู
นะคะ แต่ว่าสิได้กินดูๆสิ่งที่สติ๊กได้กินทุกวันเลยนั่นก็คือฝ่ามืออรหันต์ของเมียเลยค่ะ นะคะฝ่ามือค่ะได้กินซุมือซุมือค่ะแซ่บบ่กินฝ่ามือกูซุมือ
ระวังระวังมึง
ฮะ
ระวังดู
ไอสติ๊ก the food that you eat very often and every day is my ฝ่ามือ right 5 บาทเนี่ย
หี
ว้า ขันไหนเว้าแล้ว
หอย
เนาะกินง่ายอยู่ง่ายกินง่ายอยู่ง่ายจริงๆค่ะไอสติ๊กอันนี้ก็ยอมรับนะคะเนาะ แก้วเอาโกโก้มาส่งให้เอ้ยมองนี่ก็ได้หรือเอ้ยส่งกินเองก็ได้ดอกละ เมื่อนี่ไอสติ๊กบ่ได้เซ็ตผมเนาะ
No.
บ่ได้เซ็ตผม ผมก็เลยเบิ่งคือจังผมบักฮีโร่
หืม
บักฮีโร่เป็นผู้ใด
หืม
บักฮีโร่เป็นไผ
หืม
ฮีโร่เป็นไผเป็นผู้ใด โอ้ยเนาะเขียวอยู่งับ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 อยู่นะคะ แวะมาทักทายกันเล่น
เป็นม้า เป็นลูกหมา
ลูกมาผู้ใด
ลูกหมามึงไงแหละ
เออ
กับกู
รักกูหลงกู รักกูหลงกู จงอยู่แต่กับกูจงเปแต่กูมีเท่าไหร่เอามาให้แต่กู น้ำมันหัวโคยน้ำมันหัวโคยโอมลกก็โกยโอมลกก็โกยโอมลกก็โกยหัวโคยจงมา
เอ๊ะ เขามองกู
โอมลกก็โกยโอมลกก็โกยโอมลกก็โกยโอมน้ำมันหัวโคย รักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกู
อันให้ดินซีด้วยกับเกล
นะคะน้ำมันหัวโคยนะคะมุเจ้าค่ะ
รักกูร้องกูน้ำไม่หัวกู
<laughs> น้ำมันหัวโคย
น้ำมันอยู่ใส่ เดี๋ยวนี้เป็นน้ำมัน
yes นี่ได้แล้วค่ะมุเจ้าค่ะน้ำมันหัวโคยนะคะช้อนหนึ่งนะคะมุเจ้าค่ะ30,000 บาท
เอ๊ะ you drop it บักปื้
อยู่ไหน
อยู่โทรศัพท์มึง
บอ
บอก
รักกูหลงกูรักกูหลงกูพ่วง
นักรงกูปัวกู
จงเป็นผัว กูจงเป็นผัวกู
You have to do
ฮ่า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 ได้แล้วนะคะมุเจ้าค่ะ
do do อันกู
นี่นังบีบมาผ่อนคลายกับมุเจ้านะคะมุเจ้าค่ะอย่าไปซีเรียสโอ้เย่
อันกู
ได้แล้วค่ะเต็มช้อนแล้วค่ะ ฮ่า
And then you have to lick it now. มึงเลียนี่ โอเค
โย่
เสร็จแล้ว
กินโกโก้กัน นะคะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนนะคะเด้อ
อืม
สวัสดีค่ะ
Yeah.
เจอกันที่ TikTok